กาลนานเล่าขานเด็กชาย เกิดมามีร่างกายผุพอง แต่จิตใจดังทองเรืองรอง ใช้สมองคิดแต่สิ่งดี ท้าวแสนปมเขาเป็นคนดี เขามีแววฉลาดเกินใครท้าวแสนปมเขามีน้ำใจ พวกเราจำไว้เป็นแนวทางทำตามอย่างคนดี ท้าวแสนปม
พระธิดาและพระโอรสมาถึงเมืองโรมจักรแต่กลับถูกเหล่านางสนมของเจ้าชายไกรสิงห์กลั่นแกล้ง ทั้งสองได้แต่อดทนเพราะหวังว่าจะได้พบกับท้าวไตรตรึงในสักวันหนึ่ง
เอ้ยหลับอยู่คนเดียวซะด้วยเสร็จเราแน่ละงานนี้พระธิดา
นี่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 เดี๋ยวสิ
เฮ้ย อย่าเพิ่งมายุ่งนะอุ้ยคนกำลังยุ่งอยู่
ว่าเรายุ่งเหรอ
อืม อัดยายโอ้ยเต็มเต็ม
นี่ท่านจะทำอะไรแม่เราอ่ะบอกมานะ
โอ้ นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องมายุ่งนะไปไกลๆเลย
ฮะ ว่าเรายุ่งเหรอเราไม่ได้ยุ่งนะโถ่เอ้ย
โอ้
อะไรกันเนี่ยนี่ดึกแล้ว
โอ้ เออ
แล้วท่านมาทำอะไรในห้องของเราเนี่ยเจ้าชายไกรสิงห์
เฮ้ยถามได้ก็จะมานอนเป็นเพื่อนพระธิดายังไงล่ะ
อะไรนะ
คิดแล้วน้ำลายไหล
อย่านะ
นี่
เออ
จะรังแกแม่เราเหรออย่า
อะไรนี่นี่ที่จะทำร้ายข้าเหรอเร็วไปสิบปีไอ้หนูไม่มีทางสละจ้า
ปล่อยแล้ว
โอ้ยกัดกัดเออปล่อยนะปล่อยปล่อยบอกให้ปล่อยไงเราไม่ได้ยินยังไงปล่อยสินี่นะเอ้ยหน่อยนะ
เสด็จแม่อ๋อ
นี่ นี่บังอาจกัดข้าอยากเจ็บตัวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวปัดเหนียวเลย
อย่านะ
โมโหแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเออเออ
อย่าทำอะไรลูกเราเลยนะเจ้าชายไกรสิงห์เราขอร้อง
เอองั้นทำพระธิดาแทนได้มะ
เฮ้ยธรรมดาแท้นะห้ามทำอะไรแม่เรานะ
กำลังหื่นอยู่เชียว อะโธ่เห็นแก่แม่เจ้าแล้วนะแต่คราวหน้าเจ้าโดนแน่เจ้าหนู
เฮ้ย
เฮ้ยอารมณ์เสีย
โอ้ย
โธ่ลูกแม่เจ็บมากไหมลูก เป็นยังไงบ้าง เสด็จแม่
นี่เร็วหน่อยสิแสนปมขืนช้าๆเดี๋ยวพระธิดากับพระโอรสก็เป็นอะไรไปพอดีฮะ อืมเร็วดิ
อืม ฉันรู้แล้วล่ะนะพี่ตุ๊กติ๊กแต่ฉันขอเก็บสมุนไพรพวกนี้ก่อนสิ
แหมนี่พระโอรสพระธิดากำลังเดือดร้อนนะนายจะจะมาโมเก็บสมุนไพรอยู่อีกอย่างนั้นเหรอเหรอ
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปฝากเจ้าชายไกรสิงห์กับพวกทหารซะหน่อยนะ
เออเข้าท่าดีมีน้ำใจนะเนี่ยนะ <laughs> สุดยอดยัยเฮ้ยตกลงนี่เราจะไปช่วยพระโอรสหรือจะไปเยี่ยมเจ้าชายไกลสิงห์กันแน่เนี่ย
อ้าวถามได้ก็จะไปช่วยพระโอรสนะสิ ก็เลยต้องมีอาวุธติดตัวกันหน่อยละพี่ตุ๊กติ๊ก
รู้แล้วนายจะเก็บสมุนไพรพวกนี้ไปปาหัวเจ้าชายกับพวกทหารใช่ป่ะ
ใครว่าแล้วจะเอาไปยัดจมูกมันตั้งหากไม่ใช่แต่สมุนไพรพวกนี้นะมีทั้งที่เป็นยาสลบแล้วก็ยาถ่ายเราจะได้ไปสู้กับพวกทหารยังไงล่ะพี่ตุ๊กติ๊กเป็นไงรอบคอบไหม
โทษโทษโทษแค่ทหารไม่กี่ร้อยพี่ติ๊กคนเดียวก็จัดการได้อยู่แล้วอาจารย์อาจารย์อาจารย์โต
โอ้โหโอ้โห
อาโซไป
พอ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 
โอ้ย
นี่พี่ฉันว่าพี่อย่าเพิ่งซ่าเลยนะเราไปช่วยกันเก็บสมุนไพรก่อนเถอะ
อืม อืม อืม
เราจะได้รีบไปกันนะ
โอ้โห ขอโม้หน่อยก็ไม่ได้โหติ๊กเซ็งเลย
ขอโทษนะลูกแม่ ที่แม่ทำให้ลูกต้องลำบากแบบนี้
เมียวเมียวเมียว
จะไปไหนมาน่ะเจ้าถุงทองฮะ มานี่สิ
เมียว เหมียวก็หม่อมฉันโดนพวกแมวในวังบังคับให้วิ่งจับหนูแทนนะสิเล่นเอาหอบเลยเหมียว
โธ่เจ้าเองก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะเราถ้าเราไม่เชื่อเจ้าชายไกรสิงห์แต่แรกทุกคนก็คงไม่ต้องมาลำบากกับเราแบบนี้หรอกนะ
ถึงแม้เจ้าชายไกรสิงห์จะรูปหล่อดูดีแต่จิตใจไม่เห็นดีตามด้วยเลยงามเหมียว
เราผิดเองที่ตัดสินคนแค่ที่ภายนอกถึงอยู่กับแสนปมจะไม่สบายนะแต่ก็ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้เราไม่น่าทำให้ทุกคนเป็นแบบนี้เลย
ถ้าตัวเองไปก็ไม่มีประโยชน์ทำเพื่อเธอให้สบายดีกว่าพี่คะ
ขอบใจนะถุงทองที่ให้กำลังใจเรานี่ท่าทางเจ้าคงจะไม่ได้กินอะไรเลยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรให้เจ้ากินเองนะ
เหมียว ขอเป็นสเต็กปลาแซลมอนก็ดีนะเหมียวเหมียว